เรื่องราวเกิดขึ้นในอนาคตอันไม่ไกลนักในไมอามี่ฟลอริดาที่ซึ่งผลหายนะจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างกว้างขวางและอุณหภูมิที่ร้อนจัดเมืองนี้ได้ก่อลายเป็นเงาของเมืองในอดีต โดยมีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากถูกบังคับ ให้ดำเนินธุรกิจและกิจกรรมอื่นๆ ในตอนกลางคืนเนื่องจากความร้อนที่ทนไม่ไหวความยากจนจึงลุกลามและผู้อยู่อาศัยบางส่วนถูกบังคับให้อยู่อาศัย และต้องอาศัย ในสลัมชั่วคราว หรือแม้แต่เรือ ในสภาพแวดล้อมที่สิ้นหวังและหดหู่ผู้คนต่างจดจ่ออยู่กับความทรงจำในช่วงเวลาที่มีความสุขมากขึ้นนิกและเอม ลี่อดีตทหารทั้งสองได้ตั้งไว้ก่อตั้งธุรกิจที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่า Reminiscence Tank บริการนี้ช่วยให้ผู้คนได้หวนคิดถึง Fondness Memories ของพวกเขา โดยใช้การผสมผสานระหว่างยาระงับประสาท และเทคโนโลยีล้ำสมัยนิกยังสามารถแสดงภาพและแบ่งปันความทรงจำของพวกเขาในรูปแบบโฮโลแกรมที่ทำให้ประสบการณ์อวตารสามเหนือจริงมากขึ้นที่นี่ เรามาถึงแล้ว จากนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็นคนรู้จักของนิกจากอามี่แฮงค์ที่ใช้บริการชวนนึกถึงนิกพาเขาย้อนกลับไปในวันที่สดใส เมื่อ 13 ปีที่แล้ว ตอนที่เขาเล่นกับสุนัขเลี้ยงแสนรักของเขาขณะที่แฮงค์ระบายความทรงจำอันแสนรักนี้นิกบรรยายความรู้สึกของการรำลึกถึงพลังอันทรงพลัง ยาที่ช่วยให้ผู้คนได้กลับมาเชื่อมต่อกับคนที่ตนรัก และหวนคิดถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ในชีวิตอีกครั้งอย่างไรก็ตามนิกยังเตือนด้วยว่าการปล่อยตัวมากเกินไปในความทรงจำเหล่านี้อาจนำไปสู่การเสพติดที่เป็นอันตราย ซึ่งติดอยู่กับผู้คนในอดีตและปล้นพวกเขาจากปัจจุบัน แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าผู้ใส่ใจในที่สุดนี้เผยว่าทุกความทรงจำที่ลูกค้าประสบผ่านคลังความทรงจำจะถูกจัดเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ขนาดเล็ก ซึ่งเน้นย้ำถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับบริการนี้ในตอนกลางคืน ขณะที่นิกและเอมิลีกำลังจะปิดกิจการเพื่อเดินเล่นหนึ่งวันในลูกค้าชื่อเมย์ขอความช่วยเหลือในการค้นหากุญแจที่หายไปทันทีที่นิกเห็นฉันเขาก็สนใจเธอทันที และถึงแม้เอมิลี่จะบอกว่าสายเกินไปแล้ว เขาก็ตัดสินใจช่วยโดยไม่เสียเวลา เอาให้เธอติดตั้งเครื่องจักรและให้เธอจดจ่ออยู่กับความทรงจำเกี่ยวกับกิจวัตรยามเช้าของเธอขณะที่เมย์กำลังประมวลผลความทรงจำของเธอนิกสังเกต และดูรายละเอียดต่างๆในห้องของเธอเอมิลี่บอกเขาว่าอาจใส่กุญแจไว้ ในกระเป๋าแล้วทิ้งมันไว้ในห้องแต่งตัว แม้ว่านิกจะยังคงจำและเรียนรู้ว่าอาจเป็นนักร้องในไนท์คลับหลังจาก session จบลงเมย์จากไปแต่ตั้งใจทิ้งต่างหูของเธอช้ากว่าเวลาเพื่อให้นิกเป็นพลเมืองดีกับความผิดพลาดในคืนถัดมานิกไปเยี่ยมไนท์คลับแห่งเดียวกันจากความทรงจำเขาวงกต โดยมีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวคือการคืนต่างหูของเธอ หลังจากที่เมย์จบการแสดงเขาก็เข้าหาเธอ และทั้งสองก็คุยกันเล็กน้อยเมื่อเขาคืนต่างหูของคุณ โดยไม่ได้ตั้งใจเมย์ขอให้เขาพาเธอไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอนิก ซึ่งเมื่อถึงจุดนี้เธอรู้สึกงุนงงมาก ความงามตกลงกันโดยไม่ต้องคิดซ้ำสอง และทันทีที่ทั้งสองถึงบ้าน พวกเขาก็รักกันอย่างหลงใหล หลังจากเผชิญหน้ากันอย่างใกล้ชิด และอาจพูดคุยกันแบบเปิดใจบนดาดฟ้าอาจมีคำถามว่าทำไมนิกถึงไม่ใช้ถังความทรงจำบ่อยขึ้น เพื่อซึ่งคนหลังอธิบายว่าความทรงจำดีขึ้นในปริมาณน้อยๆ จู่ๆก็พบว่านิกอยู่ในถังแห่งความทรงจำมาตลอด โดยคิดว่าเมย์ทุกอย่างมันอยู่ในจินตนาการของเขาเท่านั้น เอมิลี่พยายามจะพาเขาออกจากถังแต่นิกก็ทำไม่ได้หยุดคิดถึงสาวในฝันได้แล้ว ปรากฏว่าเมย์หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อไม่กี่เดือนก่อน และตอนนี้นิก พยายามหาที่อยู่ของเธอ โดยใช้ถังเก็บความทรงจำซ้ำแล้วซ้ำอีกเขามักจะไปเยี่ยมคลับที่เธอเคยทำงานอยู่บ่อยๆ และถามเพื่อนเพื่อบอกเบาะแส แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเมื่อไม่มีอะไรได้ผลนิกกินยาระงับประสาทและย้อนกลับไปสู่ความทรงจำของเขาในเดือนพฤษภาคมครั้งหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงทุบประตูหน้าบ้านอย่างหงุดหงิดและกึ่งหลับนิกตะโกนด้วยความโกรธใส่คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งก่อนจะบุกออกไปเผชิญหน้ากับพวกเขาแต่เมื่อเขาเปิดประตูเขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นมีเพียงต่างหูคู่หนึ่งว่างออยู่บนพื้นนิกตระหนักว่าต่างหูนั้นเป็นของเมย์อดีตแฟนสาวของเขาและบอกเอมิลี่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เธอก็ไม่สนใจมันโดยบอกว่าต่างหูนั้นอาจเป็นของปลอมได้หลังจากนั้นใน มานานทั้งสองก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อดึงความทรงจำ จากอาชญากรที่กำลังจะตายชื่อเมลสนิกพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จนกว่าเขาจะเปลี่ยนแนวทางและค้นพบการสนทนาระหว่างเซนโจหัวหน้าของไมลส์และตำรวจทุจริตชื่อเซเรสบูธที่นั่นที่ในคลับและน่าประหลาดใจที่เมย์ก็ร้องเพลงอยู่ที่นั่นด้วยเธอดูเหมือนกำลังสนใจอะไรบางอย่างในขณะที่ความทรงจำดำเนินไปนิกได้รู้ว่านั่นอาจขโมยถุงยาเสพติดไปจากเซนโจและวิ่งหนีไปในวันรุ่งขึ้นนิกเดินทางไปนิวออร์ลีนและเข้าสู่เซนโจ JOES คลับใช้ชื่อปลอมที่ โชคไม่ดีที่โจซิโกหกและสั่งให้คนทุบตีเขา ในที่สุดเมื่อนิกสารภาพว่าเขามาที่นี่เพื่อค้นหาโจอาจเปิดเผยว่าเขาไม่ได้เห็นเธอ ตั้งแต่เธอขโมยมาจากเขาเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาจมน้ำสิ่งต่างๆของนิกดูเยือกเย็นมากสำหรับตัวเอกของเราแต่ทันใดนั้นเอมิลี่ก็มาถึงจากที่ไหนเลย และเริ่มต่อสู้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีจำนวนมากกว่าก็ตามเธอก็ประหารชีวิต พวกเขาทุกคน ด้วยการยิงที่แม่นยำของเธอและช่วยไว้ได้หนึ่งวันหลังจากที่พวกเขาไปถึงไมอามี่นิกบอกว่าเขาพบว่าสถานการณ์ทั้งหมดแปลกๆเขาเชื่อว่าอาจเป็นแค่การเล่นตลกกับเขาและเธอคงขโมยอะไรบางอย่างไปจากพวกเขาเอมิลี่คิด ว่าเขากำลังหวาดระแวงแต่นิกทำให้เธอนึกถึงครั้งสุดท้ายที่เธอพบ จากนั้นเขาก็ขอให้เธอเข้าไปในถังแห่งความทรงจำเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมในความทรงจำเราพบว่าก่อนที่เมย์จะหายตัวไป เธอมาเยี่ยมเอมิลี่โดยถือขวดเหล้าหนึ่งขวดไวน์ทั้งสองคุยกันเรื่องต่างๆมากมายรวมถึงความสัมพันธ์และครอบครัวของพวกเขาก็อาจสารภาพว่าเธอเป็นคนติดยาเสพติดแบบ hardcore ในเวลาต่อมาเมื่อเอมิลี่ไปที่ห้องน้ำแม่แอบเข้าไปในห้องนิรภัยแห่งความทรงจำและขโมยชิปหน่วยความจำในปัจจุบันทันทีที่เอมิลี่ออกจากห้อง รถถังที่เธอพยายามปกป้องตัวเองที่ซ่อนการติดยาของเมย์แต่นิกไม่ได้ให้น้ำหนักกับมันมากนัก และรีบวิ่งไปที่ห้องนิรภัยแห่งความทรงจำหลังจากค้นหามาได้สักพักเขาก็รู้ว่าชิปหน่วยความจำของหญิงสาวเอลซ่าคารินหายไปปรากฏว่าเอลซ่าเป็นลูกค้าประจำที่หายตัวไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนในวันรุ่งขึ้นนิกไปที่ตลาดน้ำเพื่อค้นหาเอลซ่าแต่รู้ว่าเธอตายแล้วนอกจากนี้ลูกของเธอเฟรดดี้ถูกลักพาตัวโดยผู้หญิงผมแดงที่เข้าคู่กับรูปลักษณ์ของเมเดอร์เรเวเลชั่น ทำให้นิกและเขาตกใจเริ่มสงสัยว่าเมย์เป็นอาชญากรหรือไม่แม้ว่าเขาจะตามหาเธอต่อไปจนกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งจับเขาจนมุมในบ้านร้างและทุบตีตูดของเขาเขาขู่ว่าจะฆ่านิก ในครั้งต่อไปถ้าเขาไม่ลืมเกี่ยวกับเมย์หลังจากการโจมตีนิกกลับมา ห้องทำงานของเขา และเฝ้าดูความทรงจำของเขาอีกครั้งทันทีเพื่อค้นหาเบาะแสในการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด เขาพบว่าคนร้ายเป็นตำรวจทุจริตคนเดียวกันกับไซรัสที่ทำงานให้กับเซนโจเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขานิกและเอมิลี่รีบไปที่สถานีตำรวจแต่พวกเขาถูกหยุดโดยฝูงชนจำนวนมากที่มารวมตัวกันด้านนอกปรากฏว่านักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองซิวันเพิ่งเสียชีวิตไป ปัจจุบันทแม่ภรรยาม่ายของเขาและซิเบสเชนลูกชายของพวกเขาถูกพาออกไปทันทีที่นิกเห็นเธอแม่เขาจำเธอเป็นอดีตลูกค้าของรถถังรำลึก ดังนั้นเขาจึงรีบไปที่ห้องทำงานของเขาและเริ่มเล่นความทรงจำที่เธอเห็นการเต้นรำกับสามีของเธอซินแวนตามนี้ สนุกสนานกับแฟนหนุ่มที่ร่ำรวยของเธอเมื่อนิกเปรียบเทียบสองคลิปที่เขาพบบกความคล้ายคลึงกันในน้ำเสียงของชายคนนั้น ซึ่งยืนยันว่าเอลซ่ากำลังมีความสัมพันธ์กับใครอื่น นอกจากซินแวนนอกจากนี้เฟรดดี้ยังเกิดมาเพราะการกระทำผิดกฎหมายของพวกเขาความสัมพันธ์หลังจากรวม2และ2เข้าด้วยกันนี้อนุมานอลูกชายอีกคนของซิวันซิเบสเชนจ้างเซรัสให้ฆ่าเอลเซและลูกชายของเธอแรงจูงใจหลักคือเขาต้องการเป็นทายาทเพียงคนเดียวของฟอร์จูนของพ่อของเขาหลังจากเรียนรู้ทั้งหมดนี้นิกตัดสินใจที่จะไปที่จุดต่ำสุดของทุกอย่างเขาจึง ออกจากห้องทำงานโดยถือปืนในฉากต่อไปนี้นิกผู้โกรธแค้นมาถึงบ้านของทามารา เธออาศัยอยู่ในส่วนที่ร่ำรวยที่สุดของไมอามี่ที่ซึ่งความฟุ่มเฟือยยังคงมีอยู่อย่างน่าประหลาดใจนิกถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนักเต้นที่ถูกเรียกให้แสดงอาการสั่นนมเหล่านั้นที่เขาไม่ต่อต้านเพราะมันอาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขาที่จะหาคำตอบในไม่ช้าเขาก็ได้พบกับเทแมอาและความโกรธก็ถามเธอเกี่ยวกับเมและเอสเทแมอาที่สูญเสียความทรงจำไปมากเนื่องจากภาวะซึมเศร้าเผยให้เห็นว่าเมและเซรัสกำลังทำงานร่วมกันในบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนว่าเธอจะรับรู้ว่าสามีของเธอกำลังมีความสัมพันธ์กับเอลซ่าอย่างน่าเศร้าก่อนที่ทาเม ราจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเซบาสเตียนมาถึงและเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยคิดว่านิกกำลังสร้างปัญหาให้กับแม่ของเขาในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็โยนเขาออกไปแต่พวกเขาก็ช่วยด้วยเขาโดยการเปิดเผยตำแหน่งของเซรัสปรากฏว่าแม้พวกเขาจะเบื่อหน่ายกับตำรวจทุจริตและพวกเขาต้องการให้เขาตายหลังจากนั้นตาข่ายก็ไปที่สถานที่ลึกลับและสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คล้ายกับเมย์เขาติดตามเธออย่างตื่นเต้นแต่กลับพบว่าเซรัสรอเขาอยู่กำลังฮัมเพลงที่ทำให้นิกนึกถึงการพบกันครั้งแรกของเขากับเมเซรัสจากนั้นเผยให้เห็นว่าการพอบปะและการมีปฏิสัมพันธ์ครั้งต่อไปกับเมย์ได้รับการวางแผนไว้งานเดียวของเธอคือจัดการนิกโดยใช้ถังเก็บความทรงจำและขโมยชิปของอลิสซึ่งมีความทรงจำที่เธอทำกับซิวันไม่อนุญาตให้ใครรู้ว่าเขามีคนเล็กๆบอกว่าเซรัสตัวนี้หนีไปจากหน้าต่างใกล้ๆและนิกก็ติดตามเขาไปที่นั่นทั้งสองทะเลาะกันและเดินไปมาสักพักหนึ่ง พวกเขาต่อสู้ท่ามกลางแสงแดดที่แผดจ้าและใต้น้ำในท้ายที่สุดพระเอกผู้กล้าหาญของเราที่โผล่ออกมาคือวิคตอริอัสจากนั้นเขาก็ทำให้เซเรสล้มลงและพาเขาไปที่ห้องทำงานของเขาและทำให้เขาอยู่ในถังแห่งความทรงจำของตำรวจทุจริตเผยให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเมย์กับนิกนั้นถูกสร้างขึ้นมา การโกหกที่เธอทำงานให้กับไซรัสจริงๆและแสร้งทำเป็นสนใจนิกเพื่อทำตามแผนเธอยังได้พบกับเพื่อนๆของเขาหลายคนเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาและได้รับความไว้วางใจจากเขาวิวรณ์ทำให้นิกตะลึงเมื่อตลอดหลายเดือนมานี้เขาเชื่อว่าเธอเป็นของเขาเนื้อคู่อย่างไรก็ตามในความทรงจำอื่นแสดงให้เห็นว่าเซเรสเป็นคนที่ฆ่าเอลเซเมได้เห็นทั้งหมดนี้ดังนั้นเธอจึงหนีไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักกับเฟรดิทันทีเมื่อนิกสอบถามเกี่ยวกับการพบกันครั้งสุดท้ายของเขากับเมเซเรสจำความทรงจำของเขาได้และแสดงให้เห็นว่าเขาได้พบ นอกห้องทำงานของนิกเมื่อเธอเคาะประตูเขาก็ลากเธอออกไปจากที่นั่นและนี่คือตอนที่เมทิ้งต่างหูข้างหนึ่งของเธอนิกถามอย่างโกรธๆว่าเขาทำอะไรกับเธอและเซเรสจำได้ว่าทำร้ายเธอเขายังบังคับให้เธอเปิดเผยตำแหน่งของเฟรดีด้วยการบรรทุกมากเกินไป เธอติดยาเสพติดอย่างน่าประหลาดใจที่เมย์ปรากฏตัวบนโฮโลแกรมและพูดคุยกับนิกผ่านความทรงจำของเซเรสเธอแสดงความรักที่เธอมีต่อเขาในขณะเดียวกันก็บอกเป็นในว่าเฟรดิซ่อนอยู่ที่ไหนเธอรู้อยู่เสมอว่านิกจะจับตัวเซเรสดังนั้นเธอจึงฝากข้อความลับไว้ให้เขา โชคไม่ดีในความทรงจำสุดท้ายนิกได้รู้ว่าอาจทำสิ่งที่คิดไม่ถึงเมื่อความกดดันกลายเป็นหนอมากเกินไปสำหรับเธอที่ทำลายล้างด้วยการตายของเธอนิกตัดสินใจแก้แค้นเขาสั่งให้ไซรัสจำช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเขาและบังคับให้เขานึกถึงความทรงจำครั้งแล้วครั้งเล่าแสดงให้เห็นว่าใบหน้าของไซรัสถูกคนของเซนโจเผาเป็นการลงโทษที่ขโมยผู้เผยพระวทนะแต่ถึงแม้จะไม่เพียงพอสำหรับนิกดังนั้นเขาจึงเพิ่มแรงดันไฟฟ้าของความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวของไซรัสและปล่อยให้เขาตายในถังเก็บน้ำมอสทอลาวิสเทอร์บับหลังจากนี้คนนี้ตรงไปที่ของซิวน อาศัยอยู่และเผชิญหน้ากับเซบาสเตียนที่ฆ่าเอลซ่าเพื่อเห็นแก่ความมั่งคั่งของพ่อเขายังเผยว่าเขารู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับเอลซ่าทำให้เซบาสเตียนโกรธและตกใจมากที่พยายามจะยิงนิกแต่ถึงแม้เขาจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ตามเขาก็ไม่สามารถพาตัวเองไปทำแบบนั้นได้ ท้ายที่สุดเขาหันปืนใส่ตัวเองและเตรียมทำสิ่งที่คิดไม่ถึงแต่ก่อนที่สิ่งต่างๆจะนองเลือดแม่ของเขามาถึงทันเวลาและทำให้เขาสงบลงเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วนิกไปพบเอมิลี่และสารภาพอาชญากรรมของเขาโดยเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเมไซรัสและสายใยแห่งการหลอกลวงที่พันกันของพวกเขาเขาบอกว่าชีวิตนั้นสั้น ดังนั้นเอมิลี่จึงควรกลับไปหาครอบครัวของเธอและอาศัยอยู่กับพวกเขาในช่วงเวลาสุดท้ายของเขานิกเข้าไปในถังแห่งความทรงจำเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับสายไฟและเตรียมพร้อมที่จะเริ่มกระบวนการรำลึกถึงไม่นานเราก็เห็นเขาหวนนึกถึงความทรงจำของเขากับเมย์ซึ่งทั้งสองสารภาพรักต่อกันก่อนที่จะจากไปอย่างสงบในปีต่อมาเอมิลี่ไปเยี่ยมนิกที่ถังเก็บความทรงจำกับลูกสาวของเธอและทิ้งดอกไม้ให้เขาภาพยนตร์จบลงด้วยข้อความว่าในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ในอดีตอาจเป็นอันตรายได้การหวนคิดถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุดอาจเป็นหนทางสู่การค้นหาความสงบสุขในปัจจุบันแม้ว่าคุณจะติดมันและตายไปติดตามวิดีโอเพิ่มเติมเช่นนี้เปิดการแจ้งเตือนและกดไลค์เพื่อช่วยช่อง ขอบคุณที่รับชม